ใจหล่อมากหนุ่มวินรับจ้างเมืองศรีราชาขอทำความดีวันพ่อแห่งชาติ ด้วยการวิ่งรับส่งผู้โดยสารฟรีไม่คิดเงิน พร้อมเผยจะทำแบบนี้ไปจนกว่าจะสิ้นลมหายใจ วันที่ 5 ธันวาคม 2567 ผู้สื่อข่าว รายงานว่ามีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างทำความดีวิ่งรับส่งผู้โดยสารฟรี เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ บริเวณข้างห้างสรรพสินค้าเขตเทศบาลเมืองศรีราชา ตำบลศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เมื่อเดินทางไปถึงก็ได้พบกับนายฉลองพงษ์ประยูรอายุ 53 ปีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเบอร์ 2 โดยบริเวณด้านหน้ารถติดคำว่าวันนี้ บริการฟรีครับเบอร์ 2 จอดคอยให้บริการกับประชาชนอยู่ ทางด้านนายฉลองเล่าว่า ตนเองขับรถจักรยานยนต์ รับจ้างมาหลายปีแล้ว เวลาทำงานก็จะนึกถึงพระคุณของพ่อที่ให้กำเนิดเรามา และอยากจะทำความดีเพื่อพ่อมาโดยตลอด โดยในเที่ยวแรกของทุกวันหากมีผู้สูงอายุเด็ก หรือพระสงฆ์มาใช้บริการจะไม่คิดค่าบริการแต่อย่างใด ซึ่งตนทำอย่างนี้ทุกวัน ทั้งนี้เนื่องในโอกาสวันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติตน จึงบริการฟรีให้กับทุกคนได้นั่งจักรยานยนต์รับจ้างฟรีตลอดวัน เพื่อทำความดีให้พ่อแม่และตอบแทนพระคุณแผ่นดินอีกด้วย ซึ่งตนเองทำแบบนี้ทั้งสองวันสำคัญของชาติ โดยจะทำแบบนี้ไปจนกว่าจะสิ้นลมหายใจ